ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ FC เหมือนเดิมนั่นแหละครับพี่น้องก็เอาเกร็ดความรู้มาฝากเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆไปทำการเปิดห้องคลัตช์นะครับของเวฟ125นะครับเพื่อนๆเอาคลิปเต็มๆกันไปเลยนะครับ2คลิปนะครับเพื่อนๆ นะครับคลิปแรกผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปทำการ เปิดห้องคลัตช์ว่ามี mark อยู่ที่ไหนบ้างถอดยังไงนะครับสำหรับเวฟ 125X นะครับเพื่อนๆนะครับจากการที่เราถอดออกมาปั๊บนะครับเมื่อกี้ก็เจอแหวน1ตัวนะครับ แหวนที่ว่านะครับกับชุดลูกปืนนี่อยู่ในชุดนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับไม่ใช่แหวนนะครับสปริงครับพี่น้องลืมข้าว <laughs> นะครับ นี่ก็เป็นสปริงตัวอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ลูกปืน3เม็ด นี่นะครับ นี่ลูกปืนก็จะมีทิศทางการใส่นะครับก็เอาด้านนูนๆเข้าไปแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นตัวบังคับฐานสปริง นะครับ นี่นะครับเราก็ถอดออกมาเป็นชิ้นแบบนั้นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับเวลาประกอบก็ล้มรถลงประกอบแล้วกันนะครับจุดนี้นะครับก็มี mark นะครับมี mark นะครับเราต้องใส่ mark ให้ตรงถ้าใส่ mark ไม่ตรงตัวเบรกคลัตช์นะครับตัวเบรกคลัตช์นะครับนี่ก้ามเบรกคลัตช์นะครับ ก็จะมา เบียดกับคลัตช์แล้วก็ทำให้เราเข้าเกียร์ไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะเข้าเกียร์เดินหน้าไม่ได้ดังนั้น mark ตรงนี้เพื่อนๆต้องใส่ให้ตรงนะครับ นี่นะครับเวฟ125กับเวฟไอก็คล้ายๆกันนะครับเพื่อนๆแผ่นคลัตช์รุ่นนี้ใส่น้ำกันกับสปาร์ค135พี่น้องนะครับคลัตช์ก้อนใส่ของตรงรุ่นนะครับ คลัตช์ก้อนใส่ตรงรุ่นเด้อตรงนี้จะมี one way คลัตช์อยู่นะครับเพื่อนๆ นะครับ เราก็จะถอดตรงนี้ออกมานะครับเพื่อนๆนะครับ ถอดฝาปิดตรงนี้ตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็นกรองโรตารี่นะครับเพื่อนๆเป็นกรองแรงเหวี่ยงนะครับเพื่อสลัดสิ่งสกปรกให้ไปติดด้านข้างแล้วก็น้ำมันจะได้ไหลเข้าไปตามรูข้อเหวี่ยงนะครับเพื่อนๆนะครับ ถอดออกมาก็ตกน้ำมันหล่นละพี่น้องเอ้ยนะครับ ทำงานกลางคืนนะครับต้องขออภัยด้วย แล้วก็เคสนี้คลิปนี้นะครับก็ 3-4 ตอนนะครับเพื่อนๆก็จะถ่ายเป็นแนวตั้งนะครับเพราะว่า ถ่ายแนวนอนมันขวางทางนะครับเพื่อนๆมันขวางทางครับมันเฮ็ดงานยากครับพี่น้องนะครับเอาหลังจากคลายน็อตออกก็เอาไขควงสับแล้วก็ดึงออกมานะครับจุดนี้มีประเก็น1ตัวเด้อ นะครับตรงนี้ถ้าคันไหนสกปรกไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็จะมีแต่ขี้ตมเอเล่อยู่ในรูนี้แหละนะครับเพราะว่าเป็นเบ้า แรงเหวี่ยงนะครับ แรงเหวี่ยงเขาเรียกว่ากองโรตารี่นะครับเพื่อนๆนะครับหลังจากที่เปิดฝาปิดออกมาแล้วนะครับ เราก็จะมาเจอกับน็อตอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเช็ค one way นะครับเช็ค one way one way ต้องหมุนถอยหลังได้นะครับ แต่หมุนเดินหน้าจะต้องล็อกนะครับเพื่อนๆนะครับ เมื่อกี้นะครับได้ทำการแงะ แผ่นพับล็อกออกไปแล้วนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เอาแผ่นพับล็อกออกไป นะครับ เราก็นะครับมาคลายน็อตนะครับด้วย บล็อกเขี้ยวนะครับอันนี้ผมจะ DIY ขึ้นมาเองนะครับDIY ขึ้นมาเองนะครับ เมื่อกี้นะครับเอาน็อตเขี้ยวออกมาแล้วนะครับ โดยการใช้บล็อกเขี้ยวคลายออกนะครับ ที่นี่แหละนะครับ ตัวที่พับล็อกนะครับ ตัวที่พับล็อกเขาจะพับลงตรงเหลี่ยมเขี้ยว เขี้ยวที่เราเอาประแจไปขันนั่นแหละ ตรงนี้จะมีแหวนอยู่หนึ่งตัวใส่หน้าคว่ำนะครับ เวลาใส่หน้าคว่ำนะครับ เอาคำว่า อะไรล่ะเอาซิดออกมาด้านนอกนะครับอาจำบ่ผิดเด้ออ่านภาษาอังกฤษบ่ออกพี่น้องนะครับ <laughs> เอานะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆเราก็มางัดงัดแงะแงะเพื่อที่จะเอาคลัตช์ออกนะครับเพื่อนๆนะครับ งัดไม่ออกก็ต้องกระแทกนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับถ้างัดบ่ออกครับ ไอ้ที่งัดไม่ออกเพราะว่า เศษฝุ่นเศษเหล็กเศษ ส่งสิ่งสกปรกต่างๆ ไปติดอยู่ที่ฟันเฟืองทำให้เขาอัดกันและก็แน่นนะครับเพื่อนๆนะครับเราดังนั้นเราต้องเคาะเคาะนิดนึงนะครับเพื่อนๆกระแทกนิดนึงนะครับนี่นะครับลองมานะครับ หน้าตาของคลัตช์เวฟ125จะบ่คือชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับ ก้อนใหญ่กว่าชาวบ้านชาวเมืองเขา นะครับ ก้อนใหญ่กว่าเวฟ100นะครับ แล้วก็เฟืองไม่เหมือนกันด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะ ถอดชุดคลัตช์ ถอดชุดคลัตช์แผ่นนะครับคลัตช์ก้อนนี่เขาเรียกว่าคลัตช์ชุด A นะครับ คลัตช์ก้อนหรือว่าคลัตช์ชุด A คลัตช์แผ่นหรือคลัตช์ชุด B นะครับ เราจะทำการคลายน็อตออกก่อนนะครับคลายน็อตแล้วเราถึงจะดึงออกมาพร้อมกันทั้งคู่นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราจะคลายน็อตเบอร์10ตรงนี้ก่อนนะครับคลายน็อตเบอร์10ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเอามาคลายข้างนอกคลายยากนะครับเพื่อนๆเราก็ต้องคลายตรงนี้ก่อนเลยนะครับเอาผ้าไปรองฟันเฟืองไว้แล้วก็คลายออกมาสักนิดนึงนะครับคลายไว้ก่อนนะครับ เวลาเอามาข้างนอกเราจะได้ทำงานง่ายนะครับ นี่นะครับ เวลาคลายน็อตพวกนี้นะครับ เราก็ต้องคลายออกทั้ง3ตัวทีละน้อยนะครับ ไม่ใช่ว่าไว้ขันตัวเดียวออกหมดเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับอลูมิเนียมที่กดสปริงอ่ะจะหักนะครับ เพื่อนๆจะแตกเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเห็นอลูมิเนียมแบบนี้ให้ค่อยๆคลายออกให้เสมอกันทั้ง3ตัวนะครับ ออกพร้อมๆกันเลยนะครับ แล้วก็เป็นวิธีการถอดคลัตช์ที่ถูกต้องนะครับ ก็คือต้องคลายน็อตมี3ตัวก็คลายออกพร้อมกันทั้ง3ตัวมี4ตัวก็คลายออกพร้อมกันทั้ง4ตัว นะครับ ไม่ให้คลายตัวใดตัวหนึ่งออกมาจนหมดนะครับเพื่อนๆนะครับคลายแบบนี้นะครับวันนี้ผมก็จะคลายไว้สักนิดนึงนะครับ เวลาออกมาข้างนอกนะครับ ผมจะได้ คลายได้ง่ายนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ หลังจากที่คลายน็อตเบอร์ 10 ไว้แล้วนะครับ ก็เอาลูกปืนตรงแกนกลางออกมานะครับ ลูกปืนกดคัดนะครับ หรือว่าลูกปืนคัดนะครับ แล้วก็เอาบล็อกเขี้ยวนะครับ DIY ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องนะครับ เอาบล็อกเขี้ยวก็ใช้บล็อกลมยิงออกนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับ เราก็จะคลายนี่นะครับ เอาบล็อกเขี้ยวสวมเข้าไปแล้วก็บล็อกลมยิงออกมาโหลดครับพี่น้อง หลังจากที่เอาบล็อกลมยิงออกมาก็ยกออกมาพร้อมกันทั้งชุดนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ บล็อกของเรามันจะค่อนข้างจะฟิตสักนิดนึงนะครับ ก็เลยต้องเคาะเข้านะครับ หลังจากที่เรายิงน็อตออกมานะครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่เรายิงน็อตออกมานะครับ เห็นไหมนะครับ นี่บล็อกเขี้ยวก็ตัดเศษเหล็กนี่แหละมาต่อไม่เป็นเขี้ยวนะครับเพื่อนๆก็เจียให้สามารถเข้าได้แล้วกันนะครับ หลังจากที่คลายน็อตเสร็จนะครับ ก็เคาะนิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงยกชุดออกมากันเลยทีเดียว นะครับ ยกออกมาพร้อมกันโลดนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ก็ยกออกมาเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นในช่วงที่ยกออกมานะครับ ผมจะแนะนำ ไว้นิดนึงนะครับตรงนี้ก็ต้องดูร่องรอยความสึกหรอด้วยนะครับ ว่ามีรอยสึกหรือเปล่านะครับ แต่ตรงนี้นะครับ มีมาร์กนะครับเพื่อนๆเวลาถอด นะครับก็จะมีร่องบากอยู่เพื่อนๆจะเห็นร่องบากสีขาวๆสะท้อนแสงอยู่นะครับเพื่อนๆตรงปลายนิ้วชี้นะครับ ต้องหมุนมาให้ตรงกันนะครับเพื่อนๆถ้าไม่ตรงมันจะไม่เข้านะครับถ้าไม่ตรงจะไม่เข้าตรงนี้เขาเรียกว่าเฟืองซับเสียงนะครับ ไอ้เจ้าตัวเฟืองซับเสียงนี้นะครับถ้าแตกมา ก็มีเพื่อนๆถามอีกแหละว่าไม่ใส่ได้ไหมได้นะครับ มันเป็นเฟืองซับเสียงนะครับ ไม่ให้ดังก๊อกนี่แหละ เวลา ออกตัวเวลามันทำงานนะครับเพื่อนๆแล้วก็ร่องบากที่เฟืองนะครับ ก็จะเป็นตัวซับเสียงหอนด้วยนะครับเพื่อนๆเราเอาออกก็ได้นะครับ มันไม่ได้หอนมากมายขนาดนั้นหรอกนะครับ ถ้าฟันเฟืองไม่สึกนะครับ แต่ว่าต่อให้มีชุดฟันเฟืองตัวนี้นะครับ ถ้าฟันเฟืองมันได้สึกรถไม่ค่อยถ่ายน้ำมันเครื่องยังไงก็หอนอยู่ดีนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับ หลังจากนั้นก็มาแยมทำการ แยกชุดคลัตช์ออกนะครับเพื่อนๆนะครับ แยกชุดคลัตช์นะครับ เทคนิคการแยกชุดคลัตช์ไม่ว่าจะของรถรุ่นไหนก็ตามแต่นะครับ ให้เพื่อนๆหา mark ก่อน นะครับ โดยการเช็ดแล้วก็ถ้ามี mark นะครับ ถ้ามี mark ถ้ามี mark เราก็ต้อง ดูดีๆนะครับ ถ้ามี mark เป็นจุด นะครับเวลาใส่เราก็ต้องใส่ประกอบให้ตรง mark นะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้ก็เวลาถอดออกมาก็ให้เพื่อนๆเช็ค แผ่นเหล็กแผ่นคลัตช์เสื้อคลัตช์นะครับมีความสึกหรอไหมนะครับเขาใส่ด้านไหนมานะครับมีการประกอบมาผิดก่อนหน้านี้หรือเปล่า นะครับเราก็ต้องทำการตรวจเช็คนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็นี่แหละนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นก็นับเลยนะครับตามนั้นเลยนะครับแผ่นคลัตช์นะครับ แผ่นคลัตช์รุ่นนี้นะครับสามารถใช้ได้กับ Spark 135นะครับเพื่อนๆสามารถใช้ได้กับ135ถ้าผมจำไม่ผิดนะฟันเฟืองฟันจำนวนเหลี่ยมข้างนอกเหมือนกันกับ เหลี่ยมสันแผ่นคลัตช์เหมือนกันกับ Spark 135นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพื่อนๆนะครับความหนาเท่ากันนะครับความหนา แผ่นคลัตช์รุ่นนี้น่าจะอยู่ที่ราว 2.6 ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับถ้าเป็นแผ่นคลัตช์ตระกูลโนวา ตัวเก่าๆก็ 2.9 ถึง 3.1 นะครับเพื่อนๆประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับเราถอดออกมาเราก็ต้อง เช็ค mark เช็คอะไรให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆถ้าเราไม่เช็ค เวลาเราประกอบมันจะมีปัญหานะครับมีแหวนตรงกลาง1ตัวเด้อนะครับแหวนตรงกลางอยู่ตรงนี้ นะครับเพื่อนๆ นะครับนี่ก็เป็นวิธีการถอดนะครับแนวทางในการถอดนะครับ ถอดได้นะครับก็ต้องประกอบได้นะครับก็ต้องย้อนดูนะครับ นี่ตรงนี้แหละนะครับที่เอาให้ดูนะครับว่ามันสึกหรอไหม นะครับเราก็ต้องเช็คนะครับเพื่อนๆแล้วก็ต้องเช็ค mark นี่นะครับถ้า mark ไม่ตรงฟันเฟืองมันจะไม่ลงกันมันจะไม่ลงร่องแบบนี้นะครับเพื่อนๆฟันเฟืองมันจะขี่กันอยู่แบบนี้ถ้า mark ไม่ตรงนะครับหมุนหานะครับ อันนี้ก็ยังไม่ตรงนะครับเพื่อนๆหมุนไปอีกนะครับ นี่นะครับ ถ้า mark ตรงก็จะเป็นแบบนี้ถ้า เขาไม่ฉีด mark มาให้เราก็ mark เองเลยนะครับถ้าเราจับสวมกันแล้วฟันเฟืองเขาสวมเข้ากันได้สนิทนะครับเราก็ mark เอาจุดใดจุดหนึ่งของเราอ่ะจำเอาเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับนี่นะครับ ฟันเฟืองก็ต้องสวมกันแบบนี้นะครับในเสื้อคลัตช์นะครับของรถทุกรุ่นนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าไม่ตรง คลัตช์ลื่นแน่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นเราก็ต้องประกอบให้ตรง นะครับก็เป็นแนวทางมาฝากนั่นแหละนะครับเพื่อนๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ไม่มีเวลาถ่ายเป็น จริงเป็นจังสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าทำงานตอนดึกด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีเสียงรบกวนเยอะนะครับ ช่วงไหนที่มีเสียงรบกวนนะครับปั๊มลมทำงานผมก็ต้องตัด ภาพณตรงนั้นออกด้วยนะครับเพื่อนๆนี่อันนี้ก็ถือว่าเสือคลัตช์ปกติแต่ว่ารถมีอาการคลัตช์วืด คลัตช์ลื่นนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้มองยังไม่เห็นเลยว่า มาร์กอยู่ตรงไหนนะครับ รุ่นนี้เขาไม่มาร์กมาให้นะครับ เราต้องหามาร์กเองนะครับเพื่อนๆนะครับ เอาไว้นะครับก็คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปทำการ แยกชิ้น one way แล้วก็เปลี่ยนชุด one way นะครับ เปลี่ยนลูกปืน one way คลัตช์ก้อนนั่นแหละนะครับ แล้วก็ปัญหาของ one way คลัตช์ก้อน นะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ แผ่นคลัตช์ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็ถอดออกแล้วก็เรียงประกอบกับเช่นเดิม